คุณเด้
ตอนนี้เราติดต่อลูกค้าได้แล้วนะคะพี่ๆค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณเด้
ครับผม
ทราบแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเพิ่งตรวจเมื่อกี้อะครับ
รู้สึกยังไงครับตอนนี้
เช็คดู <laughs> ดีใจมากเลยครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตื่นตื่น อ้าวผมเพิ่งเลิกงานครับ
เพิ่งเลิกงาน แล้วให้ผมไปมอบไหม
ใช่ครับ อ้าวผมขอเป็นโอนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ คุณคุณเด้เป็นคนนะ
ครับ
คนแม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่อำเภออะไรครับ
แม่เสลียงครับ
แม่สะเลียงผมก็นึกว่าจะได้ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้ว
ใช่ครับ <laughs> โอ้โหถ้าผมถ้าผมอยู่แม่ฮ่องสอนน่าจะดีครับตอนนี้ประเด็นว่าผมทำงานอยู่ต่างประเทศครับพี่
เข้าใจครับยินดีด้วยนะครับ
ครับขอดูขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่พลัสจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล